โดยภายในคลาสสมาธิในครั้งนี้พระอาจารย์ฐิติพล ญาณคุตโต ได้เมตตาแสดงธรรมเป็นภาษาอังกฤษในหัวข้อ Clearing the Path Understanding and Overcoming the Five Hindrances หรือนิวรณ์ห้า ซึ่งถือเป็นหัวข้อสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าใจอุปสรรคทางใจ และหาหนทางก้าวข้าม เพื่อเข้าถึงความสงบ โดยพระอาจารย์ได้อธิบายเนื้อหาอย่างเป็นลำดับ เข้าใจง่าย เหมาะสำหรับชาวต่างชาติ ที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้พระพุทธศาสนา โดยแต่ละข้อของนิวรณ์นั้น ไม่ได้ถูกอธิบายเพียงว่าเป็นสิ่งกีดขวาง แต่ถูกยกให้เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติสามารถเรียนรู้ตนเองและฝึกใจได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งท่านได้กล่าวถึงนิวรณ์ห้าดังนี้ กามฉันทะคือความอยาก ความกำหนัดที่ทำให้ใจไม่สงบ สอง พยาบาท คือความโกรธ ความขุ่นเคือง สาม ถีนมิทธะ คือความง่วงเหงา ความหดหู่ซึมเศร้า สี่ อุทธัจจะกุกกุจจะ คือความฟุ้งซ่าน และความรำคาญใจ ห้า วิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย ซึ่งพระอาจารย์ชี้ให้เห็นว่า เมื่อผู้ปฏิบัติสามารถรู้ทันนิวรณ์เหล่านี้ ก็จะไม่มองว่าเป็นศัตรูอีกต่อไป แต่จะเห็นว่าเป็นเครื่องฝึกใจให้แกร่งขึ้น และการฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เราก้าวข้ามไปได้อย่างมั่นคง